ดูมันดูมัน
กินยัง
กินอะไร
กินเลย
ไม่เอากินข้าวอยู่ปากก่อน
แกงก็มีน่ะ
ดูดิดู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 
หน้าเป็นหน้าเป็น หน้าเป็นหน้าเป็น
เดี๋ยวย่าตก ดูมันดูมัน
เอา แล้วก็เอาโทรศัพท์เอากระเป๋าไว้ไหนวะ บ้าน
อุ้ย
เงินล้าน
เดี๋ยวกินไปบ้านนะ
ดู
อุ้ยเนาะ
ตกแล้วเห็นไหม
บนโต๊ะน่ะ
ตกแล้วเห็นไหม
เงินล้าน
อุ้ย
ดูมันดิ
กลับกันเลยไปส่งเลย
เห็นไหม
ทำไมแรงจัง
ดูมันดิดูมัน
ไอ้ หนูก็บอกว่า ให้เอาสบู่ยาสีฟันอะไรวะ มาด้วย
เอาที่ไหน
ไหนเป่าเป่าไหน
เอาไปไหน
เฮ้ย เด้งเงี้ยบอล
เด้งแล้วแต่ว่ามันเพิ่งจะเด้งมั้งเนี่ยดูสิมันแห้งยัง
ขอบพระทัยเพคะ
แห้งแล้ว
นู่นไงนี่ไงนู่นไงนี่ไง เย็นมั้ยน่ะ
โดดลงไปทำไมเนี่ยยาย
ไปหาแม่ง
แขนจะหลุดแล้ว
เอาอุ้มมันดิ